ระดับนี้ละ
แล้วกูตั้ง stream key ไว้ยังวะไอ้เหี้ย stream key อันไหนกันไอสัตว์กูมีหลายอันด้วย
มูไหลไม่หยุดเลย
นี่ไงกูหยุดหยุด
มีหลักเป้าไหว
แต่ไลฟ์หยุดหยุดนี่แหละไอ้เหี้ย นี่ไงเชื่อมต่อแล้ว
มีแบบนี้ด้วย
เรียบร้อยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูเชื่อมแล้ว
เรียบร้อย
เข้าหลังบ้านแล้ว
แย่แล้ว
เรียบร้อย
เริ่มแย่แล้ว
ไหน
มันแย่แล้วไงพวกมึง้อ่ะ
โอ
โอ้เลิกกราฟมันแม่
อย่างงี้มาด้วยเหรอ
นี่มีสามร้อยเกิดปีด้วย
อ่า
ตายห่าแล้วพวก
แบบนี้ไง
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
มึงตายห่าแล้ว
เติมฟองชานิด
อ่ะอ่ะเนี่ยกูไลฟ์เนี่ย ตายห่า
อ่ะ
เขามี
แน่
ได้เวลากูเดี่ยวไมโครโฟนแล้วแป๊บนึงกูขอหาที่กัน
แบบสอบถามด้วย อะไรอ่ะคุณยอมรับกรรมอะไรสักอย่างยอมรับคุณเพศอะไรเพศชายอายุเท่าไหร่สิบห้าถึงยี่สิบปีฮะ สี่สี่อยู่
นี่ไง กูเปิดไว้ด้วยกูเปิดกูเปิดกดดันด้วยไอ้กูเปิดกดดัน
เที่ยว
อันคิด กรุณาพิมพ์
โอ้ คนไอ้เหี้ย
ปานกลาง ความคงที่ของเซิร์ฟเวอร์ การแก้บั๊ก กิจกรรม
คือพวกเราเหงาใช่ไหมตอนนี้
อืม
เฮ้ยผู้ชม
เหงามาก
ผู้ชมดูพร้อมกันหนึ่งคนใครวะไอ้เหี้ย
อืม ใครเข้ามา
ใครดูวะไอ้สัตว์
เพราะว่า
ใครวะใครวะ
เจอกัน
ไอ้ลองปีนกันลอง
เอาเอาเอาออกมาแล้วเอาโอ้โห
ไม่มีใครดูหน่อยเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูเอาเอาลิงก์มาดิเอาลิงก์มา
ไอ้เหี้ยเบอร์เหี้ยแล้ววะเดี๋ยว
ใจเลย
โดละเอ โดละอีมอง
เอาลิงก์มาครับพี่
คุยกันไลฟ์สด
ลิงก์เหรอ
ขอลิงก์หน่อยครับพี่ขอลิงก์หน่อย
เจ้าลิงก์ใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วดูยอดดูเฮ้ยเหี้ยกระเตื้องจริงด้วยวะโคตรกระเตื้องเอาผู้ชมมาอีกหนึ่งไอ้เหี้ย
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งศูนย์แปดสี่แปดสี่
คัดลอกเลยคัดลอก
เฮ้ยแปดอีกตัวนึง
ยู ไอ ดี Steam เล้
โอ
ย
นะเอ้ยอย่า เอ้ย อะไร
เอาไปเลย แล้วมึงส่งอย่างนั้นมันจะเห็นไหมล่ะไอ้ไอ้ห่าไอ้เหี้ยไอ้เตเข้าหลังบ้านกู ไอ้เหี้ยแม่งเข้าหลังบ้านไปเอาให้แบบนี้เลยเหรอ
มาได้เวลากูเดี่ยวไหม
เฮ้ย
โฟน
เดี๋ยวกูเดี่ยวหาที่ก่อนนะ
เหี้ยแล้วดีเลยจัดดีเลยจัดเลยเหี้ย
ยืมแบบสอบ
คนดีเลยอะ
กูหาที่
แบบสอบถาม
เฮ้ย ไม่จริงมาได้ไงวะเต้นจะโชว์เดี่ยวไมโครโฟนเลยเหรอ แล้วไอ้ไอกูเงียบเลยเอาไอมึงไม่เจ๋งแล้วเหรอกูไลฟ์สดดีไม่
เฮ้ย
ไอ
เจ๋งแล้วเหรอ
ตัวสปีด
กูไลฟ์ทีนึงมึงไม่เจ๋งแล้วเหรอไอ
เย้ยปวดขี้ว่ะ
คุณนี่มันคนตรงมึงเป็นคนตรงๆจริงๆเลยวะเหี้ยแม่งปวดขี้ก็บอกปวดขี้เหี้ย
จะมีใครดูไหมเนาะ
ใครจะดูกันไอ้เหี้ย แล้วมึงดูโคตรสดไอ้เหี้ยปกคลิปกูแม่งก็สดจัด อาร์ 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 ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อะไรอาอาวะ
ไม่หรอกมึงบอกว่าว่าโหด <laughs> ฮ่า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  อ่าคนไลฟ์สดมันมีอยู่แค่เนี้ยอดิศรกับโซล่าเนี่ย
เหี้ยไม่ชอบใจเลย อาร์ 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 กูกำหนดเวลาแม่งเลย
เออใจเย็นใจเย็น
ตั้งนาฬิกาทราย
อายเขาเฮียเขาจะเห็นกูไหม
ไอ้ซีแตกไอ้เหี้ย
นี่เขา
กลับมาแล้ว
เป็นกลับมาแล้วเหรอ
พร้อมเดียวนะ
อะไรว่าผมมาทำไมครับอ้าว ถามแปลก
อ๋อ นั่นดิ นั่นดิผมยังไม่รู้เลยผมไลฟ์ทำไมเนี่ยแล้วจะว่าไปแล้วคุณเป็นใคร คุณมาทำอะไร ผม
ๆโอ้ย
แกเป็นใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงถึงไม่เข้า
แก
เฮ้ย
เป็นใคร ไอ้จับฉันมาทำไม
นี่มันใครกันนะ ใครกันรายงานตัวหน่อยครับ
โคตรเท่โคตรหล่อโคตรอันตรายเลย
เหี้ยแว่น
เฮ้ยไปไปกูไลฟ์ดิสเลยนะเว้ยกูไลฟ์ดิสเลยนะเว้ยกูไลฟ์ดิสอยู่ไหนใน YouTube เนี่ยเหี้ยสนุกมากเลยแกเป็นใคร
เหี้ยแว่นเลยครับ
อืม
จับฉันมาทำไม
อืม
ไอ้เหี้ยไออะไรของมึงไอ้เหี้ยแล้วไอ้ไอ้คนนี้มันใครวะไอ้เหี้ยมันมาได้ไงอะ
อะไรนี่ใครดูคนใครดูสี่คนอะใครอะมีใครมั่งอะ
นี่กูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่กูเนี่ยเนี่ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วทำไมยอดมันขึ้นแบบนี้วะหนึ่งคนหนึ่งคนอะแล้วมันก็ลงมาสู่แล้วมันก็โดดขึ้นมาเป็นสามเนี่ยไอ้เหี้ยมาได้ไงวะ เฮ้ย
วี
เออเห็นไหมเนี่ย
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ตากูเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยตากูเนี่ย เนี่ย
เจริญกูดูเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
นั่นสิ เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยแว่น
เอา เพื่อมึง
แกเป็นใคร
แกต้องการอะไร แกมาทำอะไร
กูโคตรแจกอะไอ้เหี้ยกูแจกฟรีจัดอะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
มึงเป็นไรวะเต้นไอ้เหี้ยเดินไปเดินมาไอ้เหี้ยหลอนหาย
เหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอน ไอซีไอ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งสแปมไหวเหี้ยกูส่งรูปผีให้
อ๋อ
ไอเต้นแล้วทำไมมึงไปยืนอยู่อย่างนั้นวะไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไรของมึงอะ
นี้ให้เดินไปเดินมาวะ
ทำตัวไม่ถูกโดนไอ้ไอไลท์ใส่ไปดีหนึ่งทำตัวไม่ถูกเลย
ปิดปีโง่
ไม่
ไลฟ์สดก็ดีจะได้มีคนรู้จักมากขึ้น
ไม่ตอนแรกอ่ะกูบอกว่าอะไรไหม กูบอกว่ากูจะไลฟ์เว้ยเพราะมันบอกว่าอะไรนะ เอาเลยไลฟ์เลยไลฟ์สดเลยกูเลยบอกกูไลฟ์จริงนะ
แล้วมึงจะเดินไปเดินมาทำไมแล้วมึงจะเดินไปเดินมาทำไมไอ้เหี้ยเติ้ล
ผีเข้า
มันแค่
กาย
ผีเข้าไอ้เหี้ย
อยากเดินปล่อยให้มันเดินก่อน
เหี้ยผี
เดี๋ยวปล่อยให้มันเดิน
ไอ้เต้นผีเข้าไอ้สัตว์
อ่ะกูพร้อม
ไอ้เต้นนึงกูบีข้าวไปแล้ว
กูพร้อม
มึงเป็นไอ้เหี้ยอะไรฮะไอ้เหี้ยซี
สิ้น เดี๋ยวก่อนกูจะสิ้นสุดโปรเจกต์กูขอดูก่อนเขาเป็นใคร เขามาจากไหน
ไอ้เหี้ยไอ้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 เต้นแม่งผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โซล่าไอ้โซล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้ผีหลอกวิญญาณหลอนจริงไอ้สัตว์
เฮ้ย ซี ซีเขาถามอ่ะ
ไอ้เต้นอะไรไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่
เอ้ยไม่ใช่ซี ไอเติ้ล ไอเติ้ลเขาถามว่าใครอะตัวม่วงๆอะไอผีเดินเล่นอะไอ้เหี้ยเขาถามใครอะตัวม่วงๆอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยมึงโดนเล่นแล้ว
โดนแล้วโดนเล่นแล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอนมึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยแม่ง
เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วกูไปโรงพยาบาลด้วยกูไปตามหาหมอหมอผีปาตั้งโกเนี่ยไอ้เหี้ย
บอผีปาตังโก
มอผี
ไอ้เหี้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณ
มันคือใคร
หลอกวิญญาณหลอน
หลอน
ไอ้เหี้ย
อีไอ้เหี้ยคนที่พิมพ์มันคือใคร
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่เขาเป็นใครวะเหี้ยกูกูไม่รู้ไงเดี๋ยวเกิดความสงสัย
พวกคุณเป็นได้มาแล้วผมมาทำไมครับ แกเป็นแค่จับฉันมา
เกิด
เอาแล้ว
ทำไมฉันคือมนุษย์
เกิดความสงสัย
โดนแน่
ต่างดาว
อย่างมาก เกิดความ
ใครที่กำลังดูอยู่นะครับโดนเซ็กแน่
แกเป็นแค่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
จับฉันมาทำไม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเรายาหลอนเลยไอ้สัตว์
กูเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูส่งไปให้ไอ้เหี้ย
ไหนใครวะ เออเขาเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ยกูดู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้จัก
แล้วแม่งแค่
สี
เลย
คลิปแม่งแม่งไม่คลิปเหี้ยเลย
ไม่รู้จักเลยใครอ่ะ
มา
เฮีย มันดูยูเซลเดียวตั้งโคตรมั่วเลย
สวัสดีครับพี่ชาย
พร้อมแล้วพร้อม
โง่เป็นใคร
แต่กูเป็นเม้น
เก็บไปโทรแล้ว
เฮีย
พูดมากแล้วพูดพูดมากกว่า
เตะ
พี่เล่นการดูตัวเอง
นี้มามาเล่นอาร์วีดีกว่า
โอเคได้เลย ปิดแล้วนะปิดเลย
เฮ้ยจะเล่นอาร์
ยอมรับ
วีเหรอวะ
เหมือนเน็ตกูเล่นได้อ่ะ
เข้าเข้าเข้าสร้างห้อง
ไม่
เหมือนเน็ตกูเล่น
สร้างห้อง
ไม่ที่กูที่กูไม่เล่นใช่ไหมไม่ไม่ใช่นะตอนนี้ไอ้เต้แม่งเล่นไม่ได้ไอ้เต้แม่งพัง
ได้อ่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
หลอกพ่อ
กูยังเน็ตไม่
กูเริ่มรำคาญ
มึงอะ
ดี
ผีหลอก เลยนะไอ้เหี้ยกูรำคาญผีหลอกวิญญาณหลอนกูจัดเดี๋ยวกูจัดแม่
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอ้ยถามหน่อย
งสักหน่อยสัตว์
ไอคนที่ดูอยู่ได้ได้ยินปะผีหลอกวิญญาณหลอนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมึงเจอกูสไลด์
ได้ยิน
ต้องได้ยินแหละ
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดมึงไม่
กูก็ฟัง
ไม่
หุบปาก
นะกูฟังใน
ไม่
ไอ้สัตว์
ยูทูบอะ
ต้องได้ยินแหละไอ้เหี้ย
วิญญาณหลอนกูจัดเดี๋ยวกูจัดแม่งสักหน่อยสัตว์
เอ้ยถามหน่อย ไอคนที่ดูอยู่ได้ได้ยินปะผีหลอกวิญญาณหลอนอ่ะ
เพราะจ้องจะเล่นมึงอยู่
เออ
เดี๋ยวมึงเจอ มึงมึงมึงจะหยุดไหมสัตว์มึงจะหยุดไหมมึงจะหยุดไหมสาระไอ้เหี้ย
เออกูไม่กลัวโลกผีอะไรเหี้ย
เชี่ยเหี้ย
หลอกใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผีใช่ไหมศาสตร์ได้ได
ไม่ถ้าเกิดมึง ไม่ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะเล่าเรื่องผีใช่ไหมไอ้เหี้ยคือแบบเรื่องแบบซิบๆใช่ไหมฮะ
้
ฆ่าใครไปแล้วเนี่ยงงงี้มากเลย
เคครับฟู ไอ้เหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอนมันมาหลอกหลอนยันในไลฟ์กูเลยไอ้เหี้ยช่วยด้วย
กูความความกลัว มากว่ะ
หนีดีกว่ากูหนีความจริงของโลกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้มึงก็แม่งหลอนไม่หยุดเลยแม่ง
ไอ้ไอ้อยู่ไหมครับไอ้
พูดอยู่ได้ผีหลอกปัญญา
เฮ้ย
ผีผีหลอกไอ้ผีหลอกเฮียอะไรสักอย่างอ่ะ
ปัญญาอ่อนเหรอโซล่ามึง
แต่ว่าไลฟ์สดนี่คือแล้วมี
บ้าเหรอ
ปัญญาอ่อน
คนผีเนาะ
ก็โดน
อยากปัญญาอ่อน
มึงจะโดนตีพวกกูในโซล่าไอ้สัส
ไม่มีคำว่าปัญญาอ่อนไม่มี
เดี๋ยวไปโดนต่อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หุบปากนะพ่อ
มันแค่ไอ
เอ้ยปวดขี้แล้ว
ไปไหนก็ไป
อะไรบูวะ เรียบร้อย <coughs> โอ้ยแสบคอ นะไอไปไหนอะ
ไม่รู้ช่างแม่ง
เดี๋ยวก็มา
ช่างแม่ง กูอยากเล่นไมน์คราฟ แต่กูเข้าอาวีมาแล้ว
กูก็เข้า อาร์ วี ยู
ฮะ
ไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวเข้าด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกพวกมึงได้กูไปเล่นกูไปเล่นอันเนี้ยไปเอาดีกว่ากูจน
ไม่ ถ้าเกิดเราเผลอพูดคำหยาบเข้าไปใน
เฮ้ย
กูจะไปฟาร์ม
การไลฟ์สดนี่จะเป็นไงวะ
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวกูเล่นกับปี๊ด
ใครเขาถามมาใครอะหัวเหลืองๆอะหัวเหลืองๆอะอาควาไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยม
หัวเหลืองหัวเหลืองคืออะไร
เนี่ย
ใคร
มัน
บน
อาควาโปรไฟล์
ถามใครวะ
บนเหลืองเหลือง
มึงอะไอ้เหี้ยเอาขวา
หัวหัวเหลืองมีสองคนนะเว้ย
เฮ้ยไอ้นั่นมันไม่หัวเหลืองมันหัวเนื้อนะมองจากคอมกูอะ
อ่ะแล้วเสือกเฮียอะไรล่ะเสือกเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยโคตรเลื้อ
เดี๋ยวกูต่อย
หมายความว่าเขาหมายถึงมึง
นเลย
โคตรเลื้อนอ่ะหัวเหลืองไม่พอโคตรเลื้อนเลย
ไอ้เหี้ย
เออแล้วเสือกอะไรอ่ะแล้วเสือกอะไรอ่ะ
แล้วเสือกอะไร
โคตรเลื้อน
แล้วเสือกอะไร
เกรียนชิบหายเลยเหี้ย
เสือกเฮียอะไร
กระทางโดนแบนไลฟ์
มาหนึ่งหนึ่งกับกูมา
เออ
มึงก็เหี้ยเกิน
อ่าวเลยอ่าวเลยเปอร์อ่าวเลยมึงตายแน่เหี้ยเฮ้ยเขาทำอะไรมึงไม่ได้หรอก
อ่ะ
เออทำแล้วกูไม่ได้มาดิเฮีย
เข้าระดับคมชัดเอชดี
เฮ้ยเฮ้ยเผื่อเผื่อแค้นนะเผื่อแค้นนะ
ต่อยแม่งเลย เออเราเล่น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 
เอ้ยระวังระวังเว้ยระวังเขามาต่อย
เผื่อแค้นนะรอแป๊บ
เล่นเราเล่น
หน้ามึงนะ
นึงรอแป๊บนึงเผื่อแค้นเผื่อแค้น
อืม เนื้อน้องหยอกน้องหยอก
เผื่อแค้น
หยอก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 
เผื่อแค้นเผื่อแค้นรอแป๊บรอแป๊บ
มึงเจอคลิปน้ำผึ้งกู เอ้ยมีนกคิดนกนกน้องนกทุรารัก
เผื่อแค้นเผื่อแค้น
ภาพระดับคมชัดเอช ดี
เราเล่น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 
โคตรดี
กูรักเปอร์เว้ยกูกูไม่เคยทำร้ายเพื่อนเลย กูเนี่ยรักเพื่อนเสมอเลย
โม โคตรโม
เป็นคนที่ชื่อว่าคุณนามสกุลนรก
กูได้กินความตอแหล
เออ กูรักเพื่อนเสมอเลยแต่ลิง
ใช่เรื่องมันเรื่องตอแหลบอก
ไม่กูรักเพื่อนเสมอเลยแต่ลิงดำกูมาแล้วไงลิงดำมาแล้วไงไอ้เหี้ย
ความแบบนี้ยาอ่อนรักเพื่อนควยอะไรไอ้สัตว์
วี
ไปดูอ่ะเออโอเค นั่นแหละนั่นแหละ
เรื่องมึงเรื่องมึงเรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกู
ไม่ดูอะโหทำไมไม่ดูอะ
เพื่อแค้นเพื่อแค้นกดรายงานแจกยับยับเลย
ก็เกินไป
แย่แย่ว่ะทำไมไม่ดูวะ
แย่แย่หาเลยรอแป๊บนึงนะ
แย่เขาบอกว่าเขาไม่ดูไอ้แย่
เอางั้น
แย่ ไม่มีความหมายเลยแม่งไม่ดูอ่ะ
มาแล้วหลอดโดเนทกูมาแล้ว
อ้าว
เหี้ยมาแล้วหลอดโดเนทแต่ลิงก์โดเนทไม่มาเหี้ย
อ๋อถามผมเป็นใครผมเป็นเพื่อนครับ
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกว่ามึงเป็นเพื่อนแล้ว
เพื่อนร่วมงานครับไอ้เรียกเป็นเพื่อนร่วมงานในไลฟ์สดนะ
เพื่อนร่วมงานฮะ จริงเหรอโอ้ตกใจนะเนี่ย โอ้
เพื่อนร่วมงานในไลฟ์สดนะ
มาเขียนเลยกันละ วุ้นแซ่บ
นี่
เอาถามเพื่อนในนั้นสิครับ
แล้วมึงดู แล้วมึงดูกูเด้อกูเทพจัดไงกูก๊อปมาแบบนี้เลย นี่
อะไรวะติ๊บเมีย
เออ
เฮ้ยตายแล้ว
หลังบ้านหลังบ้านกูอยู่ไหนหลังบ้านกูอยู่ไหนโอเค
หลังบ้านนะ อยู่ข้างหลังบ้าน
ผีหลอก
ก็อยู่ในบ้าน อธิบายไม่ถูกมันก็อยู่ในโรงพยาบาล
อีหลอกวิญญาณหลง
โอ้ ความลับ ครับ บอกไม่ได้
เอาใหม่ที่อามอามเชิญใหม่ที่สิ
โอเค
ไม่ได้ดูมึงเลย
เอ้าหลังบ้านกูอยู่นี่แล้วกูไปเปิดตรงนั้นทำหาอะไรวะ
เชิญใหม่ที่สิ
กดเข้าไปมันจะไปโผล่โอเค
เชิญใหม่
ไอ้เหี้ยมา
เชิญใหม่
มาหน้าอันนี้ละใครใครทำบุญทำทานได้ทำไหนไอ้เหี้ยการกุศล
เชิญหน่อย อับซีไปแล้ว
เมื่อกี้แค่บอกเลยว่าเชิญหน่อย
กูเอง
เพื่อนแล้วเพื่อนจะรู้จักได้ไงมันก็จริงมันก็จริงของเขาไอ้เหี้ยเพื่อนแล้วจะรู้จักได้ไงว่าไอ้เหี้ย ไอ้ห่า
บอกว่าความ
โง่ไอ้
ทำบุญหน่อย
ลับครับ
เหี้ย
ทำบุญหน่อยอยาก
บอกเขาไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ย
อยากอยากเห็นแบบอะไรนะเงินเด้งขึ้นจออะอยากอยากเห็นเด้งฮะบาทหนึ่งขึ้นจออะได้ปะได้ปะบาทหนึ่งขึ้นจอ
มึงบอกเขาดีไอ้เอาสุดห้า
บอกคนที่ กูโดนปล้นเงินไปแล้ว
บอกไอ้โง่ที่เข้ามาดูมึงอ่ะ
ขอแบบบาทบาทหนึ่งขึ้นจอเอาหมดอะ เท่าไหร่เอาหมด
อยากมีหลายๆบาทขึ้นจอว่ะ
เป็นไรบาทหาอะไร
บ้าป่ะ
อืม
ใส่เวทหมุนหมุนวนสีคราม
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรปัญญาอ่อน
มันเบียวมันเบียว โอนหมดโอนได้หมดโอนได้หมดแบบ ขอขอสักบาทเฮียคนดูคนดูขนาดนี้สี่คน
โอนได้หมด
<laughs> ใครมั่งวะ
สี่คน เออ
สี่
รายงานตัว
กูดูไอ้เนี่ย
คน
มาดิ
อะไรเจ้า
เฮ้ยซี
เออเอาที่อย่างมา
และแล้วใครอ่ะที่ชอบพูดผีหลอกวิญญาณหลอนน่ะใครอ่ะ
โอ้โห
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เออ
พอดิเหี้ย
<laughs> มึงเป็นใครอ่ะ มึงเป็นใครอ่ะไอ้เหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอนมึงอ่ะ คือกูเหงาใช่ไหมกูถึงมาไลฟ์ Discord อ่ะไอ้เหี้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
มันบ้าเออ
ถ้าเกิดมึงไม่หยุดนะ
เอาเดี๋ยวมีการ
ใช่มันบ้า
ไอ้สัส
พิมพ์เหมือนกูอีก
มันบ้า
อ้าว เออมันมันมันคอมว่าหลอกใคร
รายงานตัวมาว่าเป็นคนในดิสนี้ใช่ไหมแฝงตัวอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่หมายถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เร็วๆนี้ แฝงตัวแฝงตัวไอ้คิด
เออ
มึงกูว่ามึงเล่นระยะไปเขาเยอะไปวะ
โอ้โห ทีนี้
เออกูรู้เว้ยกูรู้ดีอยู่แก่ใจตั้งแต่กูตั้งแต่กูหา magazine แล้วไอ้เหี้ย
กระซีน
magazine อยู่ไหนอะไอ้เหี้ยตั้งแต่กูเอาไปไปละ
ฮะ
จงรายงานตัวมาว่าเจ้าเจ้าเป็นคนในดิสนี้ใช่ไหมแฝง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ซ่อนตัวมาใช่ไหม
เจ้าเป็น impostor เหรอ
เออเป็น impostor มาเนี่ย
อ้าว
มึงจะรายงานไหมมึงมึงมึงต่อยแม่ง
ดุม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 
เหมือน ไม่
กูจะไม่แค่
ดุม
แบบอารมณ์
ไม่แค่ไม่ใช่แค่ที่นะ ไอซีอ่ะไอซีอ่ะมึงรีบรีบ
อารมณ์เหมือนรหัส รหัส
กู
อะไร
สร้างมาตอนไหนวะ
รอมึงตั้งนานแล้วรีบรีบเข้า
เอ้าขอ ขอโทษแป๊บนึง
เฮียมึงสร้างรหัสเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาด้วยโคตรตึง
สิบห้าสิงหา ว่าใช่แล้วล่ะ
เด็กน้อยเด็กน้อยวันนี้
คนนี้
เฮียรหัสสร้างสร้างมาเมื่อสิบห้าสิงหาโคตรน่ากลัวเลยวะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ว่าใช่
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตีพ่อ
เอาแล้วของกูว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบอยากอยากให้ไปเหนื่อยๆอ่ะแบบกูกด
เออ โอ้ย
live stream ในโทรศัพท์อ่ะแล้วกูจะแบบ
ไม่
ให้เขา stream snipe มึงอ่ะเฮีย
ปัญหา ฉันฉันเออมาจบ ตัวอะไรดีวะ
เลย
เดี๋ยวนี้เลย
ขณะนี้ดูอยู่หนึ่งคนไอป่ะ
กูไม่ได้เปิดไปดูเดี๋ยวกูไปเปิดไปดูกัน
กูจะบอกเขาไหมว่าว่ากูเป็นใคร
ใครดูอยู่วะกูระแวงหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโชว์เทพไอ้เหี้ยกูจะตัดไลฟ์แบบ อยู่ๆก็อยู่ๆไลฟ์ก็ดับอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้นะครับไหม
เย้
ฮะ
มาครับไอ้เหี้ยกูขี้เกียจรอสร้างเซิร์ฟใหม่เล่นเล่นรอไอ้เซิร์ฟหลักอะ
ขี้เกียจ
โอ้เฮียชิบหายแล้วลินดิสกับฟอร์เรนป่วย
เดี๋ยวเศร้ากันเลยเว้ย เพราะอะไรนะ เพราะว่ากูอะตัดไลฟ์
ผีหลอกวี